สวัสดีครับผมอยู่กับผม PIKA Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็จะมาแจก ไอ ดี กันอีกแล้วนะครับผมนะสำหรับ อ่า ไอ ดี ในวันนี้นะครับผมก็เป็น ไอ ดี ที่สองแล้วนะครับผมที่จะมาแจกกันนั่นเองนะครับก็สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมก็จะเป็น ไอ ดี ผลเสือนั่นเองนะครับนะก็จะเป็นผลเสือดาวเนาะ อ่าตัวผลเสือเนี่ยผมซื้อมาในเกมนะครับผมในราคาประมาณ ห้า ล้านบาทนะครับ นะก็มันก็อ่ามีทั้งซื้อมานะครับนะในเกมนะครับแล้วก็ มีผลที่ drop ได้ด้วยนะครับนี่ก็จะมีพวก พวกนี้นะครับเป็นผลเสือนะครับก็สามารถเอาไปขายได้เป็นร้อยเลยนะครับตัวนี้เนาะ นะแล้วก็มีเป็นผลได้นะครับแล้วก็มีพวกผลพระนะครับนะแล้วก็จะมีพวกผลทรายผลความมืดนะครับผลบาเรียนะครับผมแล้วก็พวกผลอื่นๆนะครับ มีพวกผลสโมกนะครับพวกผลควันต่างๆนะครับก็มีประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับ ก็สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมก็ได้ฟาร์มนะครับผมในส่วนของ อ่าตัว Mastery นะครับผมมาอยู่ที่ประมาณสามร้อยนะครับนะสามร้อยห้านะครับก็พวกโซกง skill เนี่ยก็ครบแล้วนะครับนะมีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมลองแปลงร่างให้ดูนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่านะครับนะพูดถึง skill นะครับมาลองดูนะครับปึ๊บ นี่นะครับก็จะเป็น skill Z นะครับแล้ว skill X นะครับก็จะเป็นนี่นะฮะ อ่าเป็นท่าเตะนะครับแล้วก็ตัว C ก็จะเป็น นี่เลยนะครับข่วนลงมาแบบนี้เนาะแล้วก็นี่มือก็จะเป็นไฟด้วยนะครับนี่แบบนี้เท่เลยนะฮะ อ่าแล้วก็ตัว F นะครับตัว F เนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะผมไม่มั่นใจนะครับถ้าเกิดว่ากดตัว F ค้างมันจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวผมลองแบบ อ่ากดตัว F อ่าไม่ได้นะครับแล้วก็ ว้าไปฟึบอ่าก็เป็นการข่วนนั่นแหละนะครับอ่ามีประมาณนี้เนาะสำหรับอ่าพวก skill นะครับสำหรับกดตัว V ก็จะกลายเป็นอ่าร่างคนเหมือนเดิมนะครับนี่ก็จะกลับมาเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วรู้สึกว่าจะยังมีอ่า buff อยู่หรือเปล่าเนี่ย buff วิ่งไว <laughs> เออมันมันดูวิ่งไวนะครับเออนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ ก็สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมก็จะไม่ได้แจกง่ายๆเหมือนเดิมแล้วนะครับนะเพราะว่า อ่า ไอ ดี ก่อนหน้านี้นะครับผมก็อ่ารู้สึกว่าจะมีเด็กได้ไวมากเลยนะครับนะทำให้แบบอ่าคนที่มาที่หลังเนี่ยอาจจะไม่ได้ร่วมกิจกรรมนะครับทำให้ผมเลยอ่าคิดนะครับว่าเอ้ยแบบเราควรที่จะแบบหาแบบกิจกรรมที่มันแบบอ่าสามารถที่จะแบบทำให้คนลุ้นได้มากกว่านี้นะครับนะจะได้แบบเออไม่ใช่แบบคนไวกว่าได้กว่านะครับประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับนะก็กิจกรรมที่ผมคิดได้นะครับก็คือนะครับให้ทุกคนนะครับผมกดไลค์กดติดตามมันก่อนนะครับอ่ากดไลค์กดติดตามนะครับอ่าแล้วก็เข้าไปที่หน้าแฟนเพจนะครับกดไลค์กดติดตามเพจด้วยนะครับผมนะเพราะว่าเป็นเพจใหม่เนาะนะเป็นเพจที่ผมเพิ่งสร้างมานะครับ อ่าแล้วก็เข้าไปนะครับผมกดไลค์กดติดตามเพจนะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับผมจะเห็นโพสต์ล่าสุดนะครับอ่าหรืออ่าเปิดจากใต้อ่า description ผมก็ได้นะครับก็จะใส่รายละเอียดไว้นะครับอ่าเป็นคลิปล่าสุดเนาะ อ่าไม่ใช่คลิปล่าสุดนี่เป็นโพสต์ล่าสุดของ Facebook นะครับอ่าในโพสต์นั้นนะครับก็สามารถทำตามอ่า กติกาและก็ขั้นตอนได้เลยนะครับอ่าก็เนี่ยแค่กดไลค์กดติดตามนะครับผมแล้วก็ แคปภาพหลักฐานมานะครับผมคอมเมนต์นั่นเองนะครับในส่วนของคอมเมนต์เนี่ยนะครับผมเนี่ยตรงนี้คือ signature เลยนะครับต้องอ่าต้องทำตามขั้นตอนตรงนี้ให้ดีนะครับอ่าก็คือไปหาคำคมนะครับคำคมอะไรก็ได้นะครับเราจะไป search จากเน็ตหรือว่าเราคิดเองก็ได้นะครับเป็นคำคมอ่าคำคม <laughs> คำคมนะครับผมที่คิดว่าอ่าผมเนี่ยอ่านปุ๊บแบบเฮ้ยเฮ้ยแม่งจ้าบว่ะแบบคำคมนี้มันแบบมันเด็ดมากนะครับอ่าประมาณนี้นะครับลองลองไปหาคำคมมาดูนะครับนะแล้วก็ผมจะเลือกอ่าคัดเลือกอ่าพวกคำคมเนี่ยนะครับผมมาสักสิบหรือยี่สิบของคนที่ลงนะครับอาจจะมีเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่าคนเล่นเยอะหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าคนเล่นเยอะเนี่ยผมก็อาจจะเอามาครึ่งหนึ่งเลยนะครับนะแล้วก็นำมาสุ่มนั่นเองนะครับนำคนแบบหลายๆคนนะครับผมที่ได้มาคอมเมนต์ร่วมกิจกรรมกันนะก็เอามาสุ่มนะครับสำหรับใครที่ได้รางวัลไปนะครับก็แจกไปนะครับเป็น ไอ ดี ผลเสือนั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับใครที่ไม่ได้กิจกรรมนี้นะครับผมหรือว่าไม่ได้ ไม่ได้รับรหัสนะครับผมในกิจกรรมนี้เนาะก็ <laughs> ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเพราะว่าผมก็มีแจกบ่อยๆอยู่นะครับนะก็อาจจะมาแจกวันเว้นวันนะครับผมหรือไม่ก็สัปดาห์ละครั้งนะครับผมยังไงก็ ต้องติดตามกันนะครับผมโอเคครับผมน่าจะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ไม่น่ามีอะไรมากนะครับนะก็มีแค่ผลเสือนะครับแล้วก็พวกผลอื่นๆเนี่ยก็มีนะครับนะตามที่ให้ดูกันในคลิปเลยนะครับผมก็โอเคครับผมมีประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็นะน่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมแล้วก็ มาร่วมกิจกรรมกันบ่อยๆนะครับนะก็โอเคครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ